ส่องลุคออกงานล่าสุดโจริญ สาวเท่สุดต๊าซจากวง 4EVE สวยฉ่ำมาก โด่งดังและมีชื่อเสียงในระดับหนึ่งมีแฟนคลับติดตามทั้งในประเทศและต่างประเทศสำหรับโจริญ คัมภีรพันธ์ หรือโจริญ 4EVE หนึ่งใน7สมาชิกวง 4EVE เกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังของประเทศไทย และต้องบอกเลยว่าโจริญถือว่าเป็นสาวเท่สุดต๊าซของวงที่ทำเอาหลายๆคนกรี๊ดไม่ไหวทีเดียว นับวันยิ่งโตเป็นสาวเต็มตัว ออร่าความสวยของเธอนั้นก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทำเอาหนุ่มๆหลายคนตกหลุมรักไม่ไหวแล้ว มีเสน่ห์ชวนหลงไหลสุดๆ ล่าสุดโจริญชายเดี่ยวออกงานอีเวนต์ เปิดตัวบูติกโฉมใหม่และคอลเลกชัน Initial EP สุด exclusive เตยจรินพร ฟรีนสโรชา ปอนนราวิทย์ บาโค้ด ตินสิทธิ์ และเซเลบริตี้ชื่อดังมากมายที่เข้าร่วมชมความหรูหราของบูติกและคอลเลกชันล่าสุดจากพุชชี่ ซึ่งโจริญทำเอาหลายๆคนฮือฮาทั้งงานกับลุคสวยฉ่ำสะดุดตามาก แถมยังมีเว้าหน้าเว้าหลัง แม้ไม่ได้โชว์แซบแต่ก็แอบทำใจละลายได้เลย